สวัสดีครับ ผมพี ศศลักษณ์ ไหประโคนนะครับ นักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็วันนี้จะมาทำเมนูพิเศษส่งต่อให้โรงพยาบาลบางกรวย2ครับ แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็มารอติดตามชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ
ครับผม
เริ่มจากเปิดเตาแก๊สก่อนแล้วกัน จะใส่น้ำมันนะครับ เชฟจะดูเก่งๆนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวรอกระทะร้อนแป๊บนึงนะ พี่มันไม่ติดอ่ะพี่มันไม่ติดอ่ะ
น้องปีครับมีคอมเมนต์ถามว่ามีแจกเสื้อด้วยเหรอครับ
อ๋อติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ก็ถ้าอยากได้เสื้อก็ต้องรออย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าช่วงท้ายเดี๋ยวจะพีจะมาบอกว่า มีแจกเสื้อ แต่มารอดูว่ากิจกรรมวันนี้เกมวันนี้จะเป็นอะไรแล้วนะครับ อย่าเพิ่งออกไปไหนแล้วกันนะครับ
ครับผม ตอนนี้น้ำมันเป็นไงบ้างแล้วครับ
น้ำมันยังไม่ร้อนเลย พี่ผมเหมือนเชฟใช่ไหม
เหมือน
เหมือนเชฟ
คุณเหมือนเชฟเอียน คุณศศลักษณ์ครับตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ผม จะมาทำ ข้าวผัดกุ้งนะครับต่อไปเราใส่กุ้งกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราเริ่มจากใส่กุ้ง ให้ดู การจับอันนี้ก็คือแบบว่ารู้แล้วว่าเซียนขนาดไหนปกติทำอาหารตลอดฮะ ที่ถ้าผมหิวน้ำผมสามารถดื่มน้ำช้างได้ปะ
ดื่มได้เลยครับ คุณสามารถดื่มได้ครับ
เพราะปกติผม เอามาจากบ้านเลยนะน้ำช้าง เพราะที่บ้านกินช้างตลอดนะ พอดื่มน้ำช้างเข้าไปมันรู้สึกสดชื่นครับ
ทักทายคุณนั้นหน่อยครับคุณตังครับ
สาระอยู่เย็นฮะ ครับผมก็สวัสดีฮะสาระอยู่เย็นฮะ
ศศลักษณ์ครับอยู่ไหน
ต่อไปก็ใส่กระเทียมครับ ผัดให้หอม
จะกินน้ำอะไรต้องบอกด้วยเหรอวะคุณตังเบ้นมาครับ
อ้าวพี่ตังปกติพี่อยู่บ้านกินน้ำอะไรอ่ะพี่ไม่ได้กินน้ำช้างเหมือนผมเหรอ เดี๋ยวกระเทียมให้หอมนะครับ คุณสารัตอยากกินฝีมือผมปะครับ เดี๋ยวว่างๆไปทำให้กินนะครับ
คุณสารัตน์เขาก็บอกว่าเขาก็กินช้างเหมือนกันครับ
ของจริงอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กระเทียมหอมนะครับ ขั้นตอนต่อไป ใส่พริกเผาครับ ใส่หมดเลยนะพี่ แล้วแต่ชอบนะครับใส่เยอะขนาดไหนก็ใส่เลยครับ
อย่าง
ผมว่าประมาณนี้พอละ กำลังสวย เดี๋ยวเราทำให้มันกระจายกระจายก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากัน เชฟดูเก่งๆมากหรือว่า
เช็ค เกรงๆครับ
ดูธรรมชาติ
เกรงมากครับ
ถึงว่าทำไมปวดแขนถึงว่าทำไมปวดแขน
แฟนๆบอกว่าเกือบไหม้แล้วครับพริกจะไหม้แล้วครับ
ใจเย็นดี เนี่ยมันภาพมันไม่เหมือนกันนะงั้นเราใส่ข้าวเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเรามาผัดข้าว
นี่คือข้าวอะไรครับ
ข้าวสวยครับ เราก็ใส่ไปให้หมดเลยฮะ ใส่ไปเลย กำลังสวยฮะ อย่างอื่นอาจจะไม่ไหม้ครับกุ้งน่าจะไหม้ อุ้ยผมได้ว่ะ
เชฟเก็บปากหนะครับสารัตเม้นมา
พี่ตังอยากกินฝีมือผมป่ะพี่ถ้าอยากกินก็มาบุรีรัมย์นะ เห็นบอกอยากมานี่ ใช่ป่ะ
เขาบอกคน
ผมพูดออกกล้องได้ป่ะพี่ตังได้นะ
ดิเอาไม่มีใครรู้ว่าเอา คนตอนนี้คน350คนอ่ะไม่มีใครรู้รู้แค่นี้อ่ะ
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
รู้แค่นี้
แต่ผม
รู้ละเอียดไป
รู้แล้วเหยียบไปนะรู้ไหนพูด
ใครรู้ละเอียดไปนะห้ามพูดแบบห้ามเอาไปแชร์ที่อื่นนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้เป็นคำพูดจากพีกับตังคุยกันนะครับ
ใช่ครับ นะพี่ตัง อยากกินก็มาแหมเห็นบอกอยากมาอยู่ ใช่ไหมล่ะ ธนบูลเข้ามายังครับธนบูล
แต่ละพูดก็อยากมานะ
<laughs> มาแล้วฮะต่อไป น้ำปลาแล้วแต่ชอบฮะไม่ชอบก็แล้วแต่ ใส่ไปเลย แต่อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม แล้วต่อไปก็น้ำตาลฮะ ใส่ไปเลยฮะ ชอบแค่ไหนใส่แค่นั้น กำลังสวยฮะ เราปิดเตาได้แล้วเพราะว่ามันร้อน เดี๋ยวกุ้งจะไหม้หมด
มีแฟนๆถามว่ากินได้ไหม
กินได้
จะไหม้ไหมคะนี่
ไม่ไหม้ไม่ไหม้ครับปิดเตาแล้ว กินได้ก็กินครับกินไม่ได้ก็เททิ้งไป อย่าเล่น ต่อไปก็ทำอีกเมนูหนึ่งก็คือ ซุป แกงจืด
โอ้
เป็นซุปที่ผมเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนเช้าฮะ ใส่ไปเลยใส่หมดเลยผมเตรียมไว้พอดี
อ๋อแต่คือเมื่อกี้ตวงเฉย
ตัว
ๆคนชอบ
ชอบปะ
ชอบ
เดี๋ยวรอให้มันร้อนก่อน เดี๋ยวผมขอเอาข้าวใส่นี่ก่อนนะ
มีคอมเมนต์มาแบบเยอะมาก
ครับ
เขมรต้องมาแล้วพี่พี
ก็มานานแล้วเนี่ยมาตั้งแต่2 ทุ่มแล้วเนี่ยก็เห็นแล้ว
ครับพี่พีครับทำไมคุณถึงทำเมนูนี้ครับ
ครับผม ก็ เขา เพราะว่าเหมือนอยู่บ้านแม่ผมชอบทำให้กินครับผม แต่ผมยังไม่เคยลองทำเองไงเคยดูแต่แม่ทำเพราะเวลากลับบ้านไปแม่ชอบทำให้กินครับ
อืม
เมนูโปรดอยู่บ้านแม่ชอบทำให้กิน
อืม
มันทำง่ายด้วยแล้วมันก็สารอาหารมันเยอะ แม่บอกว่างั้นนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ทำอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเคครับผม โอ้4 3เอียว ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าออกอะไร
ลิ้นนิดนึง แตก ลิ้น
เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้มันสุดลุ้น
โอ้
ขั้นตอนต่อไปก็ หมูครับ
หมูครับ ขบวนตำรวจมา
ไม่ต้องห่วงครับ อร่อยแน่นอน
นี่ครับกำลังใส่กุ้งแล้วครับ
เราไว้ข้างๆดีกว่าจะได้สวยๆ กุ้งสัก3ตัว กำลังสวย เพราะ4 3เอี่ยวก็สามต่ำ สามต่ำ ไม่เกี่ยว
คุณชอบไปทางไหนคุณชอบไปสูงหรือไปต่ำ
ผมถนัดทางต่ำมากกว่า
ผม แต่ผมชอบเจ๊งเพราะสูง
เราต้องใส่แครอทขั้นตอนต่อไปแครอทฮะ
พี่บีครับคอมเมนต์ถามว่าซุปนี่ใส่กัญชาด้วยไหมคะ
หลังกล้องนะ ทำไมไหลก็ใส่ไปนิดนึง นี่เพราะว่าแครอทเราต้องใส่น่าจะใส่พร้อมกับหมูก็ได้ครับเพราะว่าแครอท มันสุกช้ากว่าผักชนิดอื่นครับผม ขั้นตอนต่อไป ผมขอเอาไข่ไปวาง ข้างกุ้งแล้วกัน
การวางจานเนี่ยคุณนี่ฝีมือมาก
ผมชอบดูเชฟกระทะเหล็ก ไอดอลผมเชฟเอียนนะ
เชฟเอียน
เครื่องเคียงอีกอย่างก็คือ มะม่วง ครับ มะม่วงต่อไปก็จะเป็น พริกครับผม อย่าวิ่งเร็วนะครับระวัง
ทำไมครับ
พริก
เหมือนคุณไม่ค่อยชอบพวกตัวเอง
ด้วยผมจะปล่อยพัฒนา
คุณทางนี้เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วทางนู้นเสร็จแล้วครับ เหลือซุปครับ ระหว่างรอพวกผมขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงครับ
คุณกำลังดื่มน้ำอะไรอยู่ครับ
ผมดื่มน้ำช้างครับ
ทำไมคุณถึงเลือกดื่มช้างครับ
เพราะว่าผมทานเป็นชีวิต คืออยู่บ้านผมก็ดื่มน้ำช้างปกติอยู่แล้วครับถ้าให้ผมดื่มน้ำมันอื่นผมไม่ค่อยชอบแบบ texture
คุณพีครับคุณกำลังถือน้ำอะไรอยู่ครับ
น้ำช้างครับ ขยันถามมาด้วย
มีชื่อออกบ่อยๆไง คุณกำลังปิดฝาน้ำอะไรครับ
ผมขออนุญาตเก็บน้ำช้างไว้นิดนึงฮะ แล้วก็ใส่ผักเลยเพราะว่าแครอทมันเริ่มนิ่มแล้วพี่
ระวังล้มนะครับผม
ทำไมอ่ะ
โดนผัก
เหนื่อยวะ
ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วครับผม
น้ำเหรอพี่
คนนะครับ ต่อไป
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายปะ มั่ง
ขึ้นช่าย
ผักชีใบใหญ่อ่ะ
ใช่ใช่
ยังไม่รู้ชื่อเมนูเลยค่ะหนูมาไม่ทันตอนเริ่ม
ไม่ทันตอนเริ่มเมนู ข้าวผัดพริกเผาบวกต้มจืดครับผม จะเป็นเมนูพิเศษส่งให้ทางโรงพยาบาลบางกรวย2ครับ เป็นกำลังใจให้กับ แพทย์พยาบาลและคุณหมอครับที่ ทำงานหนักเพื่อพวกเรา ก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอแล้วก็ คนไทยทุกคนครับให้ผ่านวิกฤตนี้ไปเพราะว่า ช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พยายามดูแลรักษาตัวเอง ครับผม สาระก็ไม่มีนี่หว่าผม
คุณโคตรสุดอ่ะคุณได้ทั้ง ความตลกและความสาระ
ใช่ใช่คือ
คุณคือครบทุกอย่างเลยอ่ะผมสำหรับผมนะ
แต่แถวบ้านผมเรียกอะไรวะ
ยังไงครับ
Perfect Man
สเปิร์มคลังอะนะ
สเปิร์มคลังล่าง
แถวบ้านผมก็เรียกว่าสเปิร์ม แก้วมากินกาแฟใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ด้วย เราก็เน้นไปที่ หมู เรียบร้อย
เรียบร้อย
แต่ผมขอถ่ายรูปก่อนได้ปะ
ได้ ถ่ายรูปก่อนก็ได้ถ่ายรูปก่อนก็ได้
หรือว่าชิมก่อน
ฮะ
ชิมก่อนหรือว่าไง ชิมแต่น้ำซุปไหม
ชิมก่อนจะถ่ายรูปก่อนดีวะ
ชิมซุปดีกว่า เพราะว่าถ้าถ่ายรูปเลยข้าวไม่สวยเดี๋ยวนี่ไม่ผมแอบชิม
มันสดล้วน
แอบชิมก่อน
ชิมก่อนได้
แอบชิมข้างหลังแอบชิมข้างหลัง นี่นะ ผมยังไม่กินกุ้งเลยไม่ถ่ายรูปไม่สวย อร่อย
ยิ้มไหมยิ้มไหม
เอาจริง จะให้ใครกินมันเราทำอยู่คนเดียวอ่ะ ถูกไหม เอา ทำเป็นเล่น
เป็นไง
ร้อนเหรอ พอแล้วมันอร่อยกินได้
ได้
ใช่ป่ะ
ครับพูดอะไรก่อนจะลาแฟนๆ
ถ่ายรูป ก็ ฝากแฟนๆครับก็ช่วงนี้ ยังอยู่ในช่วงที่มันก็ยังไม่ใช่ว่าปลอดภัยดีก็ ฝากแฟนๆดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีนะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับผมขอบคุณครับ